สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำโครงงานบ้านถวาย เรื่องชุดพื้นเมืองค่ะ
แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เจอร้านเลยครับเราจะไปตามหาครับ ครับ
ถ่ายตลอดเวลาที่เดินเลยเหรอ
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงบ้าน
ไม่
ร้านที่ขายชุดพื้นเมืองของบ้านถวายแล้วนะครับ เข้าไป
ไม่ทราบว่าทานข้าวหรือยังครับ นี่ครับคุณนิดกับร้านเนี่ย
คือผมอยากมาถามเรื่องชุดพื้นเมืองว่า เราใช้ผ้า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 ไหม อย่างไรบ้างครับ
อ๋อที่ร้านจะใช้ทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายมาถักเอง ก็ถ้าเป็นผ้าไหมก็เป็นพวกเป็น ไหมแก้วก็มีค่ะ เป็นไหม ไหมมัดหมี่ไหมอะไรก็มีค่ะ
ครับแล้วสีที่ใช้เนี่ยทำชุดพื้นเมืองนี้ใช้สีอะไรครับ
ส่วนมากก็จะมีทั้งสีธรรมชาติแล้วก็สีเคมี
แล้วลวดลายต่างๆที่ทำกับที่ลงไว้ในชุดพื้นเมืองนี้จะเน้นลายแบบไหนครับ
มันก็จะมีเป็นเป็นลักษณะผ้า ผ้าทอมือนะเป็นฝ้ายยกดอกแล้วก็พวกงานปักมือ
แล้ว
ผ้า ใช้ผ้าพวกผ้าใยกัญชามาแต่งกับพวกผ้าปักชนเผ่าอะค่ะ มันเป็นงานดีไซน์ของที่ร้านส่วนมากแต่ละตัวจะไม่
อันนี้รับของมาจากไหนเหรอครับ
ที่ร้านนี้ส่วนมากถ้าเป็นเสื้อผ้านี่ที่ที่ร้านเราเย็บเอง
อ๋อเย็บเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จไปหนึ่งร้านแล้วนะคะ ได้ผ้าไหมที่ทำมาเป็นผ้าพันคอเป็นของฝากหนึ่งอย่างแล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะจากเราเสร็จจากหนึ่งร้านแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจอมนางนะคะ เป็นอีกร้านหนึ่งที่ขายชุดพื้นเมืองในบ้านถวายค่ะ
นี่นะครับก็เป็นชุด พื้นเมืองของผู้หญิงนะครับก็ ทำมาจากผมผมคิดเองเลยนะ สี สีธรรมชาติไม่ได้ถามใครเลยผม คิดเอง ออกเลยสวยจังเลย ขอฝากร้านจอมนางนี้ด้วยนะครับให้มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเขาจะได้มีเงินเยอะๆครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็ขอจบการ เอ่อสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ